อันนี้คือตำปลาร้าเหรอแม็กเขาจัดมาสวยงามเลยนะ
อ่า อืม
นี่ดีนะเรามาทันก่อนไม่งั้นมันเพิ่มไปอีกสามถาด
เออ
ขอช้อนกลางหน่อยได้ไหมคะ
นี่ไงเอา
อ๋อแม่มี
เขามีช้อนอันนี้ให้เราใช่ไหม
ไม่มีแต่เพียงใส่
กินไปเรื่อยแม่ออสนะคะ
นี่ไงกินกัน
วันนี้เรามาที่ร้านอะไรแม็ก
ไม่เส้นสาย
เอ่อเส้นสายอีสาน
เออจบ นี่ส้มตำ
ใส่ไปเลยนะแม่
ดูว่าแซ่บหรือเปล่านะคะ
มันจะได้เคลียร์พื้นที่
ใช่ใช่
ฉันขอวางก่อนนะคะ ฉันหนัก
ใส่เลยค่ะ
มันหนัก
มันหนัก
ขอชิมหน่อยนะ
วันหลังกูจะไม่ให้มันมาก่อนละ
ชิมเลยค่ะ สีแบบนี้ชิมไม่ไหวแล้วค่ะเผ็ด
แต่มันมาถึงก่อนมันสั่งมา จานดูดิ
เห็นมันออก TikTok นะ
อาหารอร่อยค่ะ
พูด
ถ้าอาหารอร่อยก็โอเค
อืม อาหารอร่อย
อืม
ส้มตำอร่อย
อืม
ไม่เอาตำไทยไม่ได้ไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไร
อ๋อไม่ไม่ทานเผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
เอาไม่จานเผ็ดเหมือนกัน
อ๋อไม่ต้องคนจุ่มเลยเฉย
อืม
เขาหญิงเขาอาหารเขาอร่อย
ผู้หญิงก็อาหารอะไร
อืม
ใส่ไปเลย
ค่อยๆใส่
ไม่แม็กกี้มันไม่ใส่ไปหมดเพราะมันจะเก็บจาน
อ๋อ
ช่วยใส่ไปเลยแม็ก
มันไม่มีที่
อืมแล้ว
จะได้
วาง
ใส่ไปเลย
จานออก
เอาเลยได้
แต่พี่อะต้องรอให้เดือดไงพี่ถึงใส่อีกหม้อ
อีกจานหนึ่งเราเอาเอากลับไปได้ไหม
เรากินหมดค่ะ
กลับได้ แต่มันบางเนาะ
หนูกินหมด
บาง
กินหมดเลยค่ะ
หนูกินหมดค่ะ
ตัวนะ
ชัวร์ไม่มั่ว
อืมอีแม็กก็กินหมด ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไอ้กิน
ถ้ากลัวกินค่ะ
ค่ะครับตัวกินพวกหมูหมูไอเนี่ยอะไรนะ
นี่ไง
ตั้งนี่นะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อาจารย์นั้นออกเลย
เอาแล้วคุณนิดอ่ะ
ไป ไปทานกันตรงนี้เลยค่ะ
อืม
มา
ระวังนี่เลยค่ะ วางเรียงกันเลย
โอ้ยังฟันออกอยู่เลย
แต่เวลาผักนี้ก็ให้แค่ตะกร้าเดียวใช่ไหมฮะ
เอาผักเพิ่มไหมพี่ออส
เดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนแม็กก่อนระวังนี่ก่อน
อืม ไม่ต้องแม่ขาพี่จะใส่กระหล่ำค่ะ แค่นี้ก็น้ำหวานละ
อืม
มันหวานเนื้อ
คุณนิดไก่ อ่ะ
โอ้นี่ลูกนี้ไปยกเลิกไอ้นี่ว่ะ
ฮะ
ยกเลยไม่คุณนี่อยากทานหนูรู้คุณนี่อยากทานทานเถอะ
ไอ้พวกหน่อไม้ ไม่เอากินแล้วมันเยอะไง
ไม่แม่หมู
บอกเขาเลยน้องน้องเรียกเขามา
เดี๋ยวให้เขาเอา ไม่เอาเดี๋ยวเลิกเอากลับบ้านไป
ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวหมู
เป็นไก่
ใส่
ไม่อร่อย
หมูทอด
กลับบ้านไงก็ไม่อร่อยบอก
เอ็น
พริกหน่อไม้
เลยอืมไม่อร่อย
ทุกทีต้องซื้อกลับบ้านเลย
ทอด
ไม่กินที่ร้านไม่อร่อย
อร่อยนะเนี่ย
แม็กพี่ขอฝากวางไว้ที่แม็กหน่อย
เดี๋ยวให้เขา
ส้มตำอร่อย
ดีที่สั่งตำ
สะใจละ
ตำ
พี่บัวยกมาฝั่งนี้ส้มตำเราอะพี่บัว
อ๋อ
สะใจละ
คุณนิดโทษนะคะ แม็กเดี๋ยวนะ
เล็กมือยาวมานะ
เนี่ย
มา
ครับ
ตักช้อนให้แม็กเดี๋ยวตักกับช้อน
ไม่ไม่ไม่ฮะ
ระวังแขน
อืมเขาจะคีบ